ก็ตอบตอบปัญหาในทุกข้อซึ่งถ้าเราดูตามหัวข้อนะครับก็มีการสังเาะห์องค์ความรู้ด้วยอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเป็น อีครับแต่ถ้ามันม like ีปลายนิดเดียวแสดงว่าคนตกปลายฤดูครับเหมือนใจยาเหมือนใจจ้าอ๋อบ้านเราเนาะที้ขี้มาตั้งแต่ขี้อายุกี่ปีแล้วเนี่ยเยอะนานแล้วนานแล้วครับขี่เลยยาขี่เลยขี้เลยครับยาขี้เลยเราสั่งทางดีดหรอ ก็อ <Quand av> ่าอาชีพโอ้ปลอดภัยนะยายเลอปลอดภัยกท เดียวสแสดงว่าฝนตกปลายฤดูครับ ทำไม่ได้อันนี้ก็เดินไม่ค่อยได้เวลาลงเวลาขึ้นลําบากไม่ใหญ่ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่แล้วเบรกล่ะเบรกไม่ไม่ไม่เบรกยากโอ้ครับขี่มาตื้ออะไรบ้างทําอะไรบ้างเนี่ยผมก็มีขี่มาตื้อของขื้นอะไรบอกขื้นมาพี่จ้ไปวัดไปกรยานเลยจักรยานจจ้้ขับรถไหมขับรถได้ไหมไปวัดปะยางยังไงไปปะยางยังไงเนี่ยไปวัดน่ากนงวลนะครับ ใครปะให้บางทีลูกร้านบอกลูกลูกเป็นเข่<อ>ทั้งเซนตอนนี่และโจนี่เลย <c oughs> ขี่มานานแล้วมีคนใช้ร่วมไหมร่วมใช้ไหมมีคนมาขี่ด้วยไหมลูกหลานขี่ด้วยไหมยายลูกหลานไม่ขี่ขี่แต่รถขี่คนเดียวเวลาเบรกทำไงเบรกขี่แต่ตาไปไปนา พอเบรกเบรกยังไงเวลาเบรกเบรกก็เอาพอค่อยขี่บ่พอเบรกค่อยค่อยค่อยหรือเอารองเท้าเหยียบบ่ยียบงจ้าจงเท้าเหยียบเหยียบจิ้นจาบ้านอยู่ตรงไหนยายก็คือบ้านอยู่โน่นยายจะขี่ไปทางไหนทางทิ้นี้บ่ทางนี้เออจ้าขี่ได้ขี่ทุกวันเหมือนยายโอ้เนี่ยไมีเบรกไหมเนี่ยไม่มีไม่มีเบรกยายอยู่เท่าไหร่ได้